เรื่องเล่าของคุณยาย ผีเปรตที่วัดป่ามาบอกเหตุร้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีก่อน คุณยายได้ตั้งใจไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสาน โดยมีเพื่อนๆขับรถมาพาคุณยายไปเพื่อไปวัดป่าแห่งนั้น โดยที่คุณยายตั้งใจว่าจะไปปฏิบัติธรรมให้ครบ 7 วันถึงจะกลับบ้าน เมื่อจัดแจงทุกอย่างที่บ้านเสร็จ คุณยายก็ขึ้นรถเดินทางไป โดยที่คุณยายจะไม่ได้ห่วงหน้าพะวงหลังท่าน จึงปิดมือถือไม่ติดต่อใคร เพื่อไม่ให้ใครมารบกวนสมาธิในช่วงการปฏิบัติภาวนา การเดินทางและเข้าพักที่วัดป่าก็เป็นไปตามปกติ ห้องที่พักจำศีลของแต่ละคนก็จะอยู่ตีนเขาบ้าง บนเขาบ้าง ที่จำศีลของคุณยายก็อยู่ระหว่างตีนเขาที่พอดีพอดี ไม่สูงมากนัก รอบล้อมไปด้วยป่าไม้ที่ดูเขียวขจีร่มรื่น คืนแรกปารปฏิบัติธรรมก็เป็นไปตามปกติ สวดมนต์ไหว้พระ เดินจงกรมภาวนา ถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งวันถัดมาในช่วงตอนกลางคืน คุณยายก็พบสิ่งผิดปกติ ขณะเดินจงกรมก็เห็นชายตัวสูงใหญ่ แขนขายาว ยืนตระหง่านและหวีดร้องเสียงดังรบกวนอยู่ตลอด แม้จะเข้าไปทำสมาธิในห้องแล้ว คุณยายก็ยังได้ยินเสียงเปรตตัวนั้นกรีดร้องรบกวนไม่ไปไหน จนกระทั่งนอนหลับและตื่นมาช่วงเช้า คุณยายก็ได้สอบถามเพื่อนที่ไปร่วมปฏิบัติธรรมว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงหวีดร้องเหมือนผีเปรตไหม เพื่อนคุณแม่บอกว่าได้ยิน นั่นจึงทำให้คุณยายมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้หูฝาดไปอย่างแน่นอน พอต่อมาของคืนอีกคืนหนึ่ง เสียงหวีดร้องและขย่มเขย่าต้นไม้มีเสียงดังให้ได้ยินมาเป็นระยะ และเสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนคุณยายทำสมาธิต่อไม่ได้และนอนไม่หลับ จนฟ้าเริ่มสว่าง คุณยายจึงปรึกษากันกับเพื่อนๆว่าอยากจะกลับบ้านก่อนกำหนด ซึ่งแม้จะยังไม่ครบ 7 วันที่ตั้งใจไว้ก็ตาม ในวันนั้นหลังจากทำวัดเช้าเสร็จ เพื่อนๆและคุณยายก็ลาหลวงพ่อกลับบ้าน เมื่อเพื่อนมาส่งคุณยายที่บ้านเรียบร้อย คุณยายเล่าว่า เมื่อมาถึงบ้านกลับพบว่าบ้านไม่มีใครอยู่เลย แม้แต่คุณตาและลูกๆ จนกระทั่งโทรศัพท์สอบถามญาติก็พบว่าที่บ้านเกิดเรื่องใหญ่ คุณตาเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ทุกคนอยู่โรงพยาบาลกัน ญาติญาติพยายามติดต่อคุณยายอย่างไรก็ติดต่อไม่ได้ จนเมื่อทราบความเช่นนั้น คุณยายจึงรีบจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อเดินทางไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และแก้ไขปัญหาต่างๆพร้อมครอบครัว เมื่อคุณยายได้ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ทราบว่าผีเปรตที่มารบกวนจนปฏิบัติธรรมไม่ได้นั้น เขาน่าจะมาเพื่ออยากจะบอกกล่าวอะไรเราบางอย่าง ให้เรารีบกลับบ้าน เป็นการหวังดีมากกว่าที่จะก่อกวนเราในทางอื่น ท่านจึงขอบคุณผีเปรตตนนั้นมากกว่าที่จะว่ากล่าว เพราะเชื่อว่าผีเปรตตนนั้นน่าจะมาบอกเหตุร้ายที่เกิดขึ้นให้คุณยายรีบกลับบ้านนั่นเอง ข้อคิดจากเรื่องผีเปรตตนนี้ทำให้เราได้คิดว่าการติดต่อสื่อสารนั้นสำคัญมาก เราควรให้ความสำคัญในการติดต่อสื่อสารกันให้เข้าใจ เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น